สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พศกสิพาพี่พาน้องไปพบกับเซียนซาอุครับงวดที่ผ่านมา6116 เต็มๆครับพี่น้อง FC ครับสำหรับมื้อนี้เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้ว เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็เตรียมสมุดปากกามานำครับ เข้ามาฟังนำกันว่ามื้อนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเน้นหนักตัวใดครับ
เปิดหาตำราอยู่นี่
เอาเปิด เอาคุยกันไปก่อนก็ได้
ครับ สวัสดีครับเซียนซาอุครับ
นี่ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีพ่อใหญ่สอเจ้า
ครับก็อยู่ดีสำบาย เป็นยังไงเนาะอยู่ซาอุ
ฝนตกบ่บ้านเฮามื้อนี้แหมบ่ฝนตกบ่ครับ
ฝนกะลิ้นแน่ที่เชียงใหม่
อาจดีเนาะโอ้ยผมก็ฮ้อนฮ้อนเด้สุดยอดเลย
ฮ้อนคักกันบ่ครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
อืม
ผมว่าได้คุยกับยายอยู่ ขึ้นสี่สิบปืนๆเลยทันทีโอ้
โอ้หมู่บ้านนี่ฮ้อนคักอยู่พี่ก็ฮ้อน เดี๋ยวนี้เย็นสบาย พอดี เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์
แม่นแม่น ว่าฝนก็ตกหลายทิศหลายทางเขาก็ไปเบิ่งข่าวอยู่โอ้เขาเจ้าละพากันได้ปลาคัก
อืม
ปลาปืนเนาะฝนตกไหม
ครับ
ไปหลายอีสานเฮาถ้าอยู่ดอกตกมาปีนี้โอ้แย่หน่อยแล้วก็บ่แม่นได้ปลาอยู่บ่เขาบ่ไปเอาบ่เขาไปเอาแต่เห็ดบ่จัก
เอาแต่เฮ็ดดอกซุ่มนั่น
ที่ดอกฟังอยู่เสียงว่าแต่เห็ดนี่ล่ะ
เฮ็ดก็หลายปลาก็หลาย
เห็ดก็หลายปลาก็หลายโอ้ยยังมันเพิ่นถามข่าวว่าอั่นสิมาง่ายบ่ลูกพี่ห้วยจักเด้อบ่ได้ถามกันแนวนี้ว่าซั่นดอกมีแต่คุยกันแล้วก็ไปไปไปมันว่าซั่นดอกคุยแต่เรื่องเลขนี่แหละวะ
คุยกันกับอั่นมนทการคุยกันกับไอ้เก๋ของกะลงวังหันละ
บ่รู้จักแล้วยายเอ้ยจะสิกลับมื้อกลับเด้อเพิ่นให้ว่าแต่สิกลับบ่จักแล้วเพิ่นบ่ได้เอ่ยเรื่องสิกลับว่าซั่นดอกไปได้ยินแต่ว่าสนามบินไปก็จักได้คำกันเท่านั้นไปบอกแล้วนะเท่านั้นละ
จ้า
เออ
เอา
เพราะ
กันเด้
เจ้าว่าจังไดงวดนี้
ฮะ
เจ้าได้ตัวใดเจ้าได้ตัวใด
เรียกหอยบ่
ไปฟันแปดหนึ่งได้งวดนี่เลขวิ่งไปนะ
เลขมีหกมีหนึ่ง
กับหนึ่งท่อนแล้วสันนะ
ครับ
อ่ะจดไว้ตามนั่นลาคอยส่งให้ยายแล้วก็สอนซี่นั่นละตัวที่ฟันนะ
ข่อยเขียนไว้แล้วทั้งใน
ครับ
อัน
ก็ถามคุยเล่าไปนี่ละ
เบิ่งตาม
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ตามสอนซี่นั่นละเพราะว่านี่แต่ว่าหาแปดหาเก้าอย่าถิ่มเด้อต้องเอาเด้อต้องเอาเด้ออย่าอย่าปล่อยเด้อ
อืม สำหรับมือนี้เลขเด่นตัวใดเด่น
เลขให้เฮานี่บ่
ครับเลขไทยเฮานี่
รัฐบาลไทย
ที่อย่างนอเครดิตเครดิตของฉัน ว่ายังไง เครดิตภาษาอังกฤษเดียวแล้ว มาถามกินได้ยัง
เด่น เลขเด่นงวดวันที่สิบหก
อัน โอ้อันนี้แหละเอาเริ่มละไปเดี๋ยวสิเอาละไปเดี๋ยวพ่อใหญ่
เนี่ย งั้นก็คุยกันไปนี่ละมันต้องใช้เวลาสิบนาทีเนาะ
เออโอ้เอาเอาแล้วติโอ้ยเจ้าบ่บอกไปแล้วก็เลย
อืม
ไปละเบ้าเรื่องอื่นเสือเยอะ
นี่
เออว่าเป็นหยัง
ค่อย
เฮาก็เว้ากันไปนำแล้วก็เว้าแนวทางไปนำ
เจ้าเริ่มจะตัดเอาเรื่องนั้นเอาอัน
ครับ
เอเลขกันวันที่สิบหกนี่งวดนี้ผมให้เลขเด่นนี่ วิ่งแปดหนึ่งแปดกับหนึ่งเด้อ
แปดกับหนึ่งมันบ่ครับ
ห้าแปดกับหนึ่ง
โอ้ยข้อยโหลดบ่ได้
เลข เอาไปวิ่งบนล่างเลย FC มักตัวได้จัดแต่ว่า
วิ่งบนล่างเนาะ
ครับครับ วิ่งบนล่าง
เลขเด่นแปดกับหนึ่งวิ่งบนล่าง
อืม วิ่งบนล่าง
บ่ได้ดอก
บนหลุดดอกคือว่าหันละงวดเรียมากละที่ยกสั้น
ครับ
มันบังเปื้อเวอ
แกมากกับที่อยู่หลักหน่วยหลักสิบ
อืม
ไอ้
อืมมันแล้วค่อยตัดเอาครับ
สองตัวบนล่างนั่นก็งวดนี้ก็ว่าคักไปดิไอ้งวดนี้คักไปดิ
บ่
งวดนี้มั่นใจค่ากันบ่ครับ
แต่ว่า ครับครับงวดนี้ก็สิว่าคือเก่าแต่ว่า
ผู้ใดยังเอามาบังไว้ไว้ตะกี้มันเฮ็ดได้นะ
ก็บ่อยากกลับเนาะให้ FC กลับเอาเองนั่นละ
อืม
งวดนี้สองตัวผมจ่อไว้เนี่ยนี่ห้าเก้าห้าแปด
ห้าเก้าห้าแปดบ่ที่เจาะไว้
ครับแล้วก็แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ห้าเก้า
เห็นสองตัวนี้ใส่สอนเด้อขีดเส้นใต้สองตัวนี้เด้อ
ห้าเก้าห้าแปดตัวเจาะ
ร่องเป็นห่วง ห้าเก้าห้าแปดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งที่ตัวที่สอนสี่ขีดเส้นใต้เลย
อืม
วงกลมไว้เลยตัวเนี้ย
แปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
วงกลมไปเลยแม่นบ่ครับ
ครับ แต่ว่าตัวหาสามสุดท้ายในวงเล็บไว้ในตัวกันเด้อหาสามตัวกันที่ผมวงเล็บไว้ตัวกัน
ห้าสามกัน
อืมสามตัวนี่นะ จัดหนักจัดเต็มนี่ก็ห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ครับสี่ศูนย์ห้านี่เป็นตัวรอง นี่งวดนี้นะวันนี้สิบอก FC ว่าคือว่าเลขในนี่มันมันโอเคแล้วนะ
นี่หยังก็ตัวร่องมือหนึ่งเช่นสอูขอโทษ
ใหญ่มัน ตัวรองสี่ศูนย์ห้าครับ
สี่ศูนย์ห้า
ที่ที่เว้าสิเว้าสู่ฟังสิเว้าสู่ FC ฟัง
ครับ
คือว่า FC บ่มักบ่ชอบที่ผมจับเลขให้นี่เนาะไอ้ FC เอาเลขมาร่วมกันเบิ่งเนี่ยเลขสองตัวมีจักตัวมันมีบ่กี่บ่บ่กี่ตัวเนาะเฮามาแสออกมาจับคู่ใหม่ก็ได้
ครับ
เลขผมมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นเด้เลขผมนั่นน่ะบัดนี้เอาตัวนี้เข้าไปใส่อีกปุ๊บมันเลยสิเป็นเลขห้าตัวซั่นเด้
มิ โอ้ครับครับ
จับเอาไม้ก็ได้มันก็ถือแล้วนะมั่งซื้อจับชุดเอาก็ได้ FC นะก็ให้เท่านี้ แต่ว่างวดนี้มัก มักเลขที่สุดนี่ผมเลยเป็นมักข้อกันนะงวดนี้ผมสิซื้ออยู่เด้งวดนี้มักมักขนาดแล้ว
ตัวใดก็ครับ
นะ
ตัวใดก็มากที่สุด
ไอ้ที่ กำมากไว้นี่แล้วแปดหนึ่งนี่แหละครับแปดหนึ่งนี่แหละ
อืมแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
สุดๆเลย แปดหนึ่งเก้าหนึ่งที่มันติดหนึ่งนี่แหม
เลขติดหนึ่งมากที่สุดเนาะ
ผมเสียว เออเสียวหาเก้ากับหาแปดนี่เป็นตัวร่อง สมมติว่า สมมติว่าซื้อแปดหนึ่งเก้าหนึ่งตัวละยี่สิบบาท อันนั้นซื้อไปตัวละสิบบาทไหม
ครับ
เนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่ในเด็ก วิ่งกับสิวิ่งแปดกับหนึ่งนั่นละ
อืม
แต่
วิ่งแปดวิ่งหนึ่ง
มันมีเปอร์เซ็นต์สูงไหมเลขสองตัวนี่นะ
วิ่งแปดกับหนึ่งน้องวันนี้
ครับ ผมสิบอกไปตัวนี้ตัวหนึงก็ว่าได้เพราะว่าเลขมันมีเปอร์เซ็นต์มาก มันตีคู่มันนำกันเลยเลข
โอ้ครับ
คือมันสิออกใส่กันผมว่าผมเลยติฟันตัวนี้แต่เด้จัด
พอพอกำลังมันซ้ำกันบ่ครับ
มามามาซ้ำกันเลยมาซ้ำกันเลยอย่าจะบอกงวดเลขงวดนี้นะอัน
อืม
มาคู่กัน
นี้ ผมว่าขั้นขั้นมาขั้นเขาว่ามานํกันนะเพิ่นหนึ่งสิลงล่างเพิ่นหนึ่งสิขึ้นบนเด้แต่บางเลขสองตัวนี่ของผมนะ
โอ้ครับ
คิดว่าเข้าบนล่างไปเลยเนาะ
เออวางเข้าบนล่างไปเลย
เซียนเซา
แต่ว่าหาเก้าหาแปดอย่าถิ่มเดินเนี่ยต้องต้องเล่นไปเด้ออย่าถิ่มเดินนี่บอกไว้ก่อนอย่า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 ว่างนะ
หาเก้าหาแปดนี่ก็ต้องต้องยะทิมที่ครับ
ครับครับเอาเลยเอาบ่หลายตัวเนาะ
เรียกว่าหลายตัว
เพราะว่า
อ่า
เลขบ่หลายตัว ผมอันเมื่อคืนนี่หมู่โทรมาที่สอบอกเอาสูตรเจ้าฟังนี่ละไป โอ้ยอันพ่อใหญ่ว่าซั่นพ่อใหญ่เทียนซาอุอันผัวข่อยตาย อันนี้ของจริงเด้นี่บ่แม่นเว้าเล่นว่านนี่
จ้า
อันโอ้ยตายจังไดล่ะโอ้ยหัวลุกคนหัวลุกกัน อันเลขฝาโล่งเพิ่นนั่นแหมเพิ่นเอาฝามาปิดแล้วฝาโล่งอันเพิ่นว่าเลขฝาโล่งได้แปดหนึ่งว่าซั่น
เอา
เอา
เข้ากันเป๊ะ
อายุเล่าอายุเล่าอันห้าสิบแปดห้าสิบแปดสิเบิดด้วยไว้เป็นห้าสิบเก้าแหมเอา
แม่น
พอใหญ่ซาอูคือจังตรงกันแท้ว่าซั่นเอา เลขฝาโล่งแปดสิบเอ็ดอายุเล่าเดียวหาห้าสิบแปดอีกพวกกี่มือสี่หาสิบเก้าแม่เล่ามันตายก่อนหมู่ว่านนี้
เอา
อันนี้ของจริง
ก็เลยว่าทิมบ่ได้เลยว่าหาแปดหาเก้า
เดี๋ยวนี้ยัง บอบออันเลขหาแปดเอาไปคำนวณแต่ก่อนกับเจ้าคุยกันแล้วนะ
เออแมน
ครับ
ไปคำนวณแล้ว
มันมาเข้ากันกับเลขเจ้าหมดสุตูเลยตัวนี้
คำนวณ มันมาเข้ากันกับเลขซุมนี้ เดี๋ยวนี้เข้าเจ้ากำลังเฮ็ดกับเขาวกับน้ำสู่กันกินอยู่ว่าคนใครตั้งเป็นป้าดอกอยู่หั่นละ
อืม
ครับ
อันนี้ของจริงปาดว่าคือสิมาตรงกันแท้บาดในเพิ่นว่า
ครับ เอาอาจารย์อาจารย์เซียนซาอุครับ
นี่เราคือว่า
ขออนุญาตครับ ทวนตัวเลขทั้งหมดให้ฟังอีกนะครับผม
โอ้สิเอาทวบทบทวนมาเนาะเอาบอกให้ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะงวดนี้กันผิดถูกบ่ว่ากันเนาะ
ครับผม
แมนค่ะ
วันที่สิบหกเดือนเจ็ดเนี่ย 66 ของรัฐบาลไทยเฮานี่เรียกงวดนี้เซียนซาอูให้วิ่งบนล่างแปดกับหนึ่งเด้อ FC เด้อแปดหนึ่ง
แปด
สองตัวบนล่างห้าเก้าห้าแปดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามเป็นตัวร่อง FC เข้ามาตัวใดก็จัด แต่ว่าเลขว่าไรตัวงวดนี่เอาไปเบิ่งใส่หลายๆอาจารย์ที่มันตรงกันเนาะเอากับฟันรถละ
ครับ
ทวนสองตัว
อ่าเลขเลขสามตัวเฮากับมีอยู่ห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งอันนี้ตัวตัวจัดตัวนักว่าต่อไปสี่ศูนย์ห้านี่เป็นตัวรอง
ตัวรอง
หรือว่า FC เฮา FC เฮาบ่มักบ่สอบไปนี่กะเสียก็ได้เลขเลขสามตัวเฮาบ่บ่กี่สุดไล่เบิ่งที่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีเลขอยู่ห้าตัว
ครับเลขบ่หลายครับเลขบ่หลายบ่หลายชุด
เลข
เอามา
งวน
เลข
ผสมมันก็ได้
เลขพ่องามเลยงวดนี้
อ่า วันไป
ครับ
เลขวันนี้เลขวันนี้ท่านท่านถ้าบ่ตองกินนะมีมีโอกาส
ครับ ครับตอนนี้อาจารย์เซียนซาอุครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC เชิญครับ
เอ่อขอให้ FC เฮาทุกผู้ทุกคนจงมีโชคมีลาภเด้อวันที่16นี่ก็ช่องเซียนเสาโศกฝากไว้นำแน่คันโทรเข้าเบิ่งบ่ติดก็ไปช่องเดียวในเพจในเฟซเด้อถ้า
ครับ
FC เฮาบ่มาเซียนสูก็สิลงในบัดนี้ทำเองซื้อเองเด้อบัดนี้ผู้อยากได้ก็สายตรงโทรมาตรงๆเลย เข้าไปในเพจ
ครับครับครับเอาพี่น้อง FC ครับ
ติดต่อมา อ่าขอให้โชคให้ลาภนำทุกคนสวัสดีครับผม
ฝาก ช่องของเซียนซาอุ ครับฝากช่องนี่เด้อครับฝากช่องเซียนซาอุฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำครับก็ขอบคุณเซียนซาอุหลาย ๆ ครับ ที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ